อ่าตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปเก็บเอ่อ Golden Clam ที่ตรงหาดตรงนู้นนะ นี่ให้ชี้ดูโน่นหาดตรงนู้นที่ไกลๆตรงสะพาน อ่าเราจะไปดูกันว่า Golden Clam เนี้ยเป็นยังไงไปดูเลย โอเค เนี่ยเห็นไหมครับ ปกติน้ำมันจะขึ้นถึงบนนี้เลยนะเนี่ยนี่ร่องรอยน้ำเห็นป่ะยังเปียกๆอยู่เนี่ย แต่ตอนนี้โหลดลงไปเยอะมากเลย เป็นประวัติการณ์มากเลย summer โอเค เดี๋ยวเราจะหาเก็บหอยแถวๆเนี้ยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าเป็นไง โอเค นี่เราก็เดินมาไกลเหมือนกันแล้ว นั่นบ้านเราอยู่ตรงนู้นครับ เดินมาวันนี้น้ำมันลงสุดๆเลย เพราะฉะนั้นเป็นโอกาสดีที่จะได้เก็บ Golden Clam หรือ Asian Clam นะครับ โอเค ไปดูครับ หอยสีทองเป็นไง
ก็ถึงแล้ว
อ้าว ตอนนี้เราเดินลงมาละ เดินย่ำลงมาในโคลนเลย เนี่ยเราจะใช้ขาเนี่ยสัมผัสเอา เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย เหยียบไป ว่าถ้ามันโดนหอย เราก็จะรู้ นี่มันจะเป็นโคลนแบบนิ่มๆเลยนะครับ
เอาทำแล้ว
เจอยังไหนไหม
แล้ว
ไหนขอดูดิตัวเป็นไงไหนดูสิอ๋อนี่ได้แล้ว Golden Clam หรือ Asian Clam อ่าได้แล้วหนึ่งตัว โอเคเดี๋ยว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 ได้แล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวได้แล้วมั้งได้แล้วมั้ง อ่าเราได้แล้วนี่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 เหยียบไปนี่ ได้แล้วหนึ่งตัว เห็นยังดูชัดๆนี่ Golden Clam ตัวใหญ่ด้วยนี่อร่อยรสชาติดี อ้าวนี่เพื่อนๆมาจอยกันแล้วครับพายเรือมาจากบ้านนะครับ มาจอดท่าฝั่งเอามาช่วยเก็บหอยแล้วครับ อ่าเร็วเร็วเร็วมาช่วยเก็บหอยเร็ว น้องไม้กี่ตัวแล้วไหนขอดูที่มือสิ สองตัวเองเหรออ่าเร็วเร็วหาต่อเนี่ยมันจะอยู่ตื้นๆแค่เนี่ยเหยียบลงไปเนี่ยลอง เนี่ยเราแค่เหยียบเหยียบ
เย็บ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 เฮ้ย
โอ้ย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  เนี่ยมันจะอยู่แค่ตื้นๆแค่เนี่ยอุ้ยนี่มีปลาไหลป่ะเนี่ยปลาอะไรเนี่ย ดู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 
อะไรอ่ะ
ปลาไหลมั้งเนี่ยดู
อะไรอ่ะ
ดูมันว่าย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 ดูดูดูปลาอะไรเนี่ยปลาอะไรเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม ปลาอะไรเอ่ยปลาอะไรเอ่ย
ปลาอะไร
ดู
อุ้ยปลาอะไรอ่ะ
อิวเปล่าก็ไม่รู้
เจอแล้วเจออีกตัวหนึ่งแล้ว
โอ้ ไหนขอดูสิเป็นไง โอ้ ดีมากดีมากเนี่ยการหาก็ง่ายๆเนี่ยก็เดินเดินเหยียบเหยียบไปแล้วเราสัมผัสอะไรที่มันเป็นเหมือนก้อนหินหรืออะไรเงี้ยเราก็จะรู้เนี่ยเราก็เหยียบไปในโคลนลึกๆอย่างเงี้ย เนี่ยบางทีไม่ต้องไปลึกหรอกครับเนี่ยมันอยู่มันอยู่ริมๆเนี่ยเดี๋ยวดูนะจะเดินเดินเหยียบเหยียบ
ได้แล้วนะ
เนี่ยเนี่ยนี่นี่ก็สัมผัสได้อีกหนึ่งตัวละเดี๋ยวลองหยิบดู เนี่ยหยิบขึ้นมาเนี่ย นี่ได้อีกตัวหนึ่งแล้วนะมันไม่ได้อยู่ลึกเนี่ยมันอยู่แถวนี้เองอยู่ริมๆเวลาน้ำลด อร่อยมากขอบอก
ไงนี่ไงได้แล้ว
ไหนเออกี่ตัวแล้วสี่ตัวแล้วโอเคเยี่ยม เร็วเร็วครับช่วยกันเก็บครับ
มัดผมไว้ก่อน
อ่านี่มาดูนี่ก็ได้หลายตัวแล้วนะครับเดี๋ยวไปผัดกินครับใส่สุกี้ก็ได้
ใส่สุกี้
น้ำวันนี้ลดมากเป็นประวัติการเลยดูดิเดินมาแบบ แทบครึ่งหนึ่งเลยนี่ ดูดิจะเดินไม่ได้ต่อเลยเนี่ย ดูดิปกตินี่น้ำแบบเดินมาแถวนี้ไม่ได้นะมันลึกมากดูสิ โอ้ สุดยอด เดี๋ยวลงไปดูดิในน้ำข้างใต้น้ำเป็นไงมั่ง ใช้ได้ไหมเอ่ยใช้ได้ไหมเอ่ยน้ำเข้าน่าจะได้อยู่นะ โอ้แต่ละคนง่วนเก็บหอยกันเป็นถึงไหนละ ดูนั่นก็ตกปลาอยู่ ดู มาดูผลงานดิครับว่าได้กี่ตัวแล้ว สิอ๋อเริ่มเยอะแล้วครับเริ่มเยอะแล้วโอเคเก็บกันต่อไปโอ้น้ำลงลึกมากเลยวันนี้ ดู อ่า เจออะไรนะเจอหอยยักษ์ก่อนไหนไปดูสิ อะไรอ่ะไหนพี่กบหยิบ
หอยแบบตัวเมื่อกี้จะเป็นแม่มันเนี่ย ยังอ้าปากอยู่เลย
โอ้ พี่กบล้างดิหอยอะไรอ่ะพี่กบล้างดิพี่ชัยหอยอะไรไม่รู้อ่ะมาดูดิ พี่กบหยิบล้างเลยไหนดูดิ
มันยังแลบลิ้นอยู่เลยเนี่ย
โอ้นี่ ใช่นี่ยิ่งน้ำลงลึกยิ่งโอ้นี่เจอหอยตัวใหญ่มากเลยอ่ะไหนพี่กบหยิบโชว์หน่อยสิ
ฮะ
หยิบโชว์ดูหน่อย โอ้โอเคโอเคอุ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง เนี่ยแหละเขาเรียก
ยักษ์
Asian clam ทั้งหมดอ่ะ อยู่ในสปีชีส์เดียวกัน
โอ้นี่มันกี่ปีวะเนี่ย <laughs> เป็นพ่อแม่หอยแน่เลยเนี่ย
ดูดิตัวใหญ่มากเลย
มันไม่รู้กี่ชั้นต่อกี่ชั้นเลยเนี่ย
ดู อือหือเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นี่เจอละนี่ลองดูหยิบดินี่ นี่ก็หยิบมาก็ดูดินี่ไง นี่ได้ตัวหนึ่ง ก็มาเก็บใส่ถัง ดูดิ นี่ก็หลายตัวละดูสิ น่าไหนหอยยักษ์น้องไม้โชว์ดิ โอเกใส่ไปเลย
เหมือนมันดิ้นอยู่ข้างในอ่ะ
เยี่ยม เอาเหรอเอาน้องไม้ถือถือไปวางตรงนู้นเลย
เหมือนมันดิ้นอยู่ข้างในเมื่อกี้ค่ะ
ไหนวันเนี้ย มันมันน้อยๆอย่าง มันอยู่ตื้นๆเนี่ยแหละเนี่ยเนี่ยตรงนี้ก็น่าจะได้ตัวหนึ่งนะ นี่ไงก็ได้ตัวหนึ่งเนี่ยนะ ล้างเนี่ย เนี่ย Golden Clam นะ ได้สองตัว โอ้ ไม่ต้องลงไปลึกแล้วครับเอาอยู่แค่ริมๆแถวนี้เอาขาจิกๆลงไป ขาจิกๆลงไป แล้วพอ feel ได้ปุ๊บก็เอา
พรุ่งนี้ชัวร์พรุ่งนี้ได้จับหอยแน่นอน
นี่นี่นี่ นี่ก็ได้นี่ก็ได้นี่ก็ได้ตัวหนึ่งนี่ไง นี่ไงล้าง เนี่ยนะได้ละ
ไม่ใช่จับนะจะเก็บเอา
อืม
ไปแซะเอา เอาตัวใหญ่ๆเลยนะพ่อ
นี่ก็ได้หลายตัวเหมือนกันนะครับแป๊บเดียวเผื่อแป๊บเดียว มาช่วยเก็บหอยหรือมากินสาหร่ายเนี่ยฮะลักกี้ ดิ ลักกี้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 
มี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 
มันกลัวอยู่โลก
มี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 